สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันอีกเช่นเคยครับ ความเชื่อความศรัทธาวัตถุมงคลครับ วันนี้ก็มีเหรียญหลวงพ่อพรหม วัดช่องแค จังหวัดนครสวรรค์ มาแนะนำครับ เป็นเหรียญมหาลาภเนื้อทองแดงนะครับ ท่านก็เป็นพระ เกจิอาจารย์ ดังอีกรูปหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ หลวงพ่อก็จะนั่งอยู่ตรงกลางนะครับนั่งขัดสมาธินะครับ ก็มี เขียนด้วยหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ แล้วก็จะมีเม็ดไข่ปลาบัวรอบๆตัวเหรียญอย่างสวยงามนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็มีอักขระยันต์นะครับ ตรงกลางก็จะมีเลขห้านะครับเสาห้านะครับ สร้าง เสาห้านะครับ เป็นเหรียญมหาราบนะครับ เหรียญมหาราบปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ด้านบนก็เป็นอักขระยันต์ของท่านนะครับ เป็นเหรียญทรงกลมนะครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับ ดูพื้นผิวเหรียญสภาพเหรียญ ก็โอเคนะครับแห้งดีนะครับ ตัวหลวงพ่อคมชัดดีครับจมูกยังโด่งอยู่นะครับ ก็ถือว่ายังเหรียญสภาพสวยนะครับ หลวงพ่อผมสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ เสาห้านะครับ ด้านหลังก็มีเลขห้านะครับ อยู่ตรงกลางเหรียญด้านหลังนะครับ เป็นเหรียญมหาลาภนะครับ ก็เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งของท่านนะครับ ที่ลูกศิษย์ลูกหา ก็ศรัทธานะครับ นิยมชมชอบอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นะครับดูด้านหน้าครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับหลิวจีวร สังคตินะครับ เม็ดไข่ปลานะครับรอบๆเหรียญรอบๆตัวท่านนะครับ ข้างบนก็เขียนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ส่วนด้านหลังเลขห้าอยู่ตรงกลางนะครับ พิธีเสาห้านะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบหก เขียนด้านล่างเหรียญมหาลาภสองห้าหนึ่งหกนะครับ ด้านบนก็เป็นอักขระยันต์ของท่านนะครับ เป็นเหรียญดังอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รักชอบศรัทธาหลวงพ่อพรหมก็ หามาบูชากันได้นะครับ จมูกยังโด่งอยู่เลยนะครับ ผิวผิวเหรียญก็โอเคครับ ยังสวยงามดูนะครับ ผิวเสี้ยนนะครับ พื้นเหรียญนะครับ โดนน้ำไปนิดหนึ่งครับ สนิมขึ้นนิดหนึ่งครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราบูชาพุทธคุณครับผม อยู่ที่ความศรัทธานะครับ มีแรงศรัทธาบารมีนะครับหลวงปู่ บูชาเป็นสิริมงคลนะครับ เหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ นะครับจมูกโด่งนะครับ สังกติริ้วรอยจีวรสวยงามครับ ออกแบบได้สวยงามครับ เป็นเหรียญนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อทองแดงนะครับ ก็ น่าจะมีการสร้างก็ประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับ ทุกวันนี้ก็หาพบเจอได้น้อยแล้วนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านที่ศรัทธาก็เก็บกันหมดนะครับ เพราะว่าบารมีหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคไม่ธรรมดานะครับ มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั่วประเทศนะครับผม ถ้าพบเจอแบบนี้นะครับ ขอแนะนำบูชาได้นะครับ ถูกหรือแพงนะครับ อยู่ที่ความพอใจ ท้ายสุดสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้ มีความสุข โชคดีกันทุกคน สวัสดีครับ